สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิป อี พี ที่ สามร้อยสิบสาม ประเด็นสาระในคลิปนี้ก็มาจากคำถามจากพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมังคุดว่าทำไมมังคุดที่สวนของท่านนั้นเกิดอาการแตกของผล แล้วก็เป็นการแตกผลในช่วงระยะเวลาที่กำลังจะใกล้เก็บเกี่ยว การแตกนั้นอาจจะมีปริมาณไม่มากนัก และแนวทางถ้าเราจะแก้ไขปัญหาตรงนี้เราจะแก้ไขปัญหาอย่างไร วันนี้เรามาฟังคำตอบครับ กรณีของการแตกของผลมังคุดให้เราดูสังเกต จะเป็นแนวทางเดียวกันคือแตกบริเวณกลางผลของมังคุด สาเหตุนั้นก็คือเกิดจากกรณีของอัตราการขยายของเนื้อภายในอย่างรวดเร็ว แต่เปลือกหรือตัวเปลือกด้านนอกมีอัตราการขยายตัวไม่ทัน ก็เกิดจากภาวะการแตกให้เห็นเป็นลักษณะการแตกขวางผล โดยในส่วนของสาเหตุหลักๆนะครับ การที่ทุมังคุดอยู่ในสภาวะของอาการเจริญเติบโตที่ดีเป็นปกติ ย่อมจะไม่มีอาการแตกกลางของผล ยกเว้นในกรณีที่อาจจะมีบางกิ่งนะครับที่ระบบการเดินทางน้ำและอาหารไม่ดีพอ อาจจะเป็นกิ่งที่แคระแกนหรืออาจจะเป็นกิ่งที่เดาะ กรณีผลเหล่านี้จะชะงักการเจริญเติบโตจึงจะมีอาการแตกของผลได้ ถ้าเราดูจากลักษณะการพัฒนาของผลมังคุด เราจะเริ่มจากเดือนที่หนึ่งเดือนที่สองและก็จะแตกอยู่ในเดือนที่สามในมังคุดที่มีการพัฒนาเจริญเติบโตผลที่ดี มีปริมาณที่เหมาะสมคุณภาพใบดีย่อมจะไม่มีการแตกของการแตกในลักษณะกลางผล โดยเฉพาะในส่วนของผลที่มีปริมาณไม่มากนัก การเจริญเติบโตในระยะแรก เดือนที่หนึ่งเดือนที่สองและเดือนที่สามก็จะเป็นไปอย่างสม่ำเสมอ ดังนั้นกรณีผลที่แตกกลางลูกส่วนใหญ่แล้ว ก็จะเกิดในสภาวะเดือนที่สาม เราให้เข้าใจครับว่าทำไมเขาถึงแตกกลางผล อันเนื่องมาจากการเจริญเติบโตของผลนั้น เขาจะเบ่งออกไปในลักษณะของรอบผล ถ้าเราดูจากด้านข้างนะครับ เราจะเห็นว่าจะขนาดของเนื้อที่มีอัตราการขยายอย่างรวดเร็วอันเนื่องมาจากได้รับน้ำได้รับอาหารและสถานะอากาศเอื้ออำนวย การพัฒนาของเนื้อในเดือนที่สามก็จะเป็นไปอย่างรวดเร็วทำให้เปลือกไม่สามารถที่จะรับได้ดังนั้น การแตกของผลจึงเป็นการแตกผ่ากลาง ในส่วนของกรณีบางท่านอาจจะบอกว่ามังคุดเหล่านี้ขาดแคลเซียม มังคุดเหล่านี้อาจจะขาดในส่วนของธาตุอาหารอะไรบางตัวผมเรียนเลยนะครับว่า กรณีการที่มังคุดแตกกลางเหล่านี้เราไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ครับ เป็นการ พัฒนาที่ขาด ความสมบูรณ์มาตั้งแต่ระยะเดือนที่หนึ่งและเดือนที่สอง ดังนั้น ในส่วนของการที่เราจะ ป้องกันไม่ให้เกิด นั่นหมายความว่าในฤดูการผลิตต่อไป หรือปีการผลิตหน้า การเร่งการพัฒนาของผลเราจะต้องเร่ง ให้เป็นระบบอย่างสม่ำเสมอตั้งแต่เดือนที่หนึ่งและเดือนที่สองก็จะสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ ถ้าอาจจะมีบ้างในส่วนของผลผลิตเล็กน้อย ก็จะเกิดจากกรณีที่บางกิ่ง อาจจะมีลักษณะของการเดินของ น้ำและอาหารไม่ดีพอก็คือกิ่งเดาะ แต่ถ้าโดยปกติ เราจะไม่พบของอาการผลแตกในแปลงที่มีการดูแลการจัดการที่ดีอย่างมีคุณภาพ นี่คือประเด็นสรุปสาระปัญหาอาการผลแตกในคลิปนี้ สวัสดีครับ